สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ เบิร์ดสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับในช่องแทรกเตอร์ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับ แทรกเตอร์แฟนเพจ มีหลายคนนะครับเป็นถามเข้ามาว่า ว่าแม่นว่าไอ้รถนี่เดิมแท้บ่ได้แต่งได้หยังบ่ สิพามาเบิ่งนะครับ เดิมทุกจุดนะครับบ่ได้แต่งบ่ได้หยังปั๊มเปิ่มก็บ่ได้จูนบ่ได้หยัง เสียงเหยียบตอนเฮ็ดงานซะมาแฮงแท้นะ เดิมทุกจุดนะครับ กองเปียกก็ว่าสิใส่ เงิน บ่ทันเป็นใจไก่มอสิใส่งวดเลย เทอร์โบก็ตัวเก่านะครับออกจากโรงงานนะครับ เดิมๆทุกจุดทุกอย่างนะเปลี่ยนแค่ท่อนะครับ ซื้อมาประมาณ ได้ อาทิตย์นะครับขาด แต่ปีที่แล้วละเชื่อม เดิมทุกจุด บ่ได้แต่งบ่ได้หยังนะครับบ่มีเงินแต่งคือเพิ่นดอก <laughs> หลังจากที่ เลิกงานนะครับจอด สิ้นเดือนนะครับมีแผนสิไป ดันทางอำเภอสิรินธรนะครับ งานดันหมางปลา แต่ว่าผมสิเร่งงานทางบ้านให้มันแล้วจั่งค่อยสิไป ประมาณบ่เกินวันที่ห้าที่หกแล้วครับ เดิมทุกจุด ใบมีด เหลื่อมเงาว่าแม่นอิหยัง ดันดินทรายมันก็สีขาวสีเหลื่อมสีใสจั่งซี้นะครับ คันได้ดุดได้ดันดินท่ามได้หยังคือจั่งเขามันก็ ส่วนมากขี้ดินมันสิโอบอยู่หม้องใบมีด ต้องดันส่วนมาก แถวบ้านผมมันเป็นขี้ดินทรายนะครับ มีหลายคนเพิ่นถามเข้ามาว่าแม่นรถเดิมแท้บ่ บ่แม่นได้แต่งได้หยังบ่ ได้จูนนั่นนี่บ่ ก็บ่นะครับ เดิมๆนะครับ ถ่ายให้เบิ่งกันชัดๆทุกอย่างเลย ตั้งแต่มื้อออกรถมา เปลี่ยนแค่ท่อเท่านั้นครับ ไฟเลี้ยว เริ่มสิโบทั้งสองข้างแล้วครับ บ่ได้ถอดออก อ้ายเพิ่นมาเล่นนำนะครับ อยู่ไร่อยู่นา เลิกงานพอดี คลิปนี้ก็คงสิเป็นคำตอบนะครับ ว่าเดิมทุกจุดแท้บ่ <laughs> เดิมทุกจุด มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ มาไขข้อสงสัย เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาไว้เพียงส่ำนี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า เพราะผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ มันบ่มีคนถ่ายให้ครับ เพราะผมก็ขับรถจั่งซี้ แนวบ่ได้จ้างลูกน้องเนาะ โดนๆเทื่อจะค่อยสิมีคลิป แต่ว่าคลิปสั้นน่ะมีตลอดแหละ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สองคนนี่มันจมมาบ่มีเงิน